Ser du mange kuene?
เออเกิสเออเกิสสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะเฮายางสำรวจนะคะ บรรยากาศสวยงามมาฝากกันค่ะป๊าดบรรยากาศสวยๆจ้ะ อากาศดีค่ะ แดดดีขนาดเลยจ้ะ มนุษย์มาเร็วๆรอมันดุดหน่อยจ้ะ มันดุดเร็วๆมาอากาศอย่างดีจ้ะไฟเอาเวทก็หลายหลายพี่น้องเบิ่งไฟเอาเวทดนตรีพาพี่น้องเก็บจ้ะหลายคัก
Det kan være nedfall fra Tjernobyl.
นำกันขาจักหน่อย เห็นมันออกดอกอืมเดี๋ยวเยอะไปเก็บอันนั้นไฟเอาเวทก็ปะปะโอ้ย
Der står jo uh, Mjødurt. This one.
อืม ยะ
Same to me. Og her. Der er det, der er han smakte på
อืมยะยะ
Ja, men da må vi gå tilbake igjen. You also have one this
วันนั้นนะยอน
Same to me.
สเมน
Same you have here.
อ๋อยายา
We take two weeks ago. Og herrene er jo gode, da.
อื ม
Ja da, så jeg vi tenkt å ha på olivenolje og salt, og så ha dem på grillplata.
เก็บไว้เอาวิดก็ค่ะ
Herrene, ja. Ja, ja. Bare plukk.
ไว้เอาวิด อร่อย
Ja, ta, de tar de minste.
ฮาร์ดสัน
Minste som er litt røde og sånn.
อืม
For de er minst bitter.
งามงามอู้ได้นะดู <laughs> สวย
Tuba?
เออดงไฟเอาวีหลายคักอืมคุณน่ะ เก็บแล้วเก็บอีกจ้ะมัก สะออนเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไป เก็บลอกเขาเจ้ามาค่ะ หุ่นเต็มอยู่จ้ะ โอ้ย เก็บมวนขนาดเลย แตกเต็มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คุณค่ะ แม่นหมด เดี๋ยวดูอัวเลย สิพาไปเบิงพักอันนั้นค่ะ กระเทียมปลาอย่างนั้นสินะ ก็เลยพากันเลาะเบิงหันเบิงหนีน้ำจ้ะ พาพี่น้องเลาะนะคะวันนี้ค่ะ
Hva er det der, da?
เจออะไรเก็บหมดค่ะวันนี้ค่ะ
Eller kråke. Hei.
โอ้ย
Han ligger der og flyr det.
อืม
Chutikan
ฮะ ว่าแล้ว
Ja, ja.
นาย
Der. Så det når vi parkerte.
โอเค
Huset til fuglen. Vann og
อ๋ออย่า <laughs> บ้านนก ปะ เก็บอย่างอื่นอีกจ้ะพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆค่ะ เจออะไรเก็บอันนั้นเลยนะคะเนาะ อืม เก็บไปเรื่อยๆจ้ะเมืองบ้านนก บ้านนกพี่น้องเห็นบ่ ไปค่ะไปกันต่อเนาะจ้ะเนาะ แตกย่างหลายเลยจ้ะ พี่น้องเนี่ย เต็มอยู่ เขาจะวาดภาพในหินค่ะในโขดหิน งามค่ะ เป็นผาหินเนาะ ค่ะ ศิลปะสุดยอดเลยจ้ะ อือ
Ser du, ser du noen manner der?
ค่ะ <laughs>
Det er bare
Ja, very nice. อ่ะมันโดดก็ชอ มันโดดก็ ก็ชอแล้ว
Det òg.
Jeg har vært dyktig, han som har mala dere, jo.
Ja da, her er det Her er tinnved.
Tin hvad?
You see this man here?
Ja, I see also.
Mamma was a great art.
Tin out.
Ja, det er tinnved.
Nei, rosa.
Og de har, ja, det er rosa, men andre er tinnved.
Nei, det er rosa.
Det er tin hvad?
Mm. Det var bra gjort.
หืม
Få, få det til å gli.
อย่าเลิกยะตอนนี้ตีมา พ่อ
Ja, her?
พ่ออีหยังหูบ่
Nei da.
ตีมาพ่ออันนั้นไอไอหอม
Her står det masse
หอมอ่ายังเกาะหอมปลาไหมจ้าโอ้ยเต็มเลยพี่น้องปูนะคะเต็มไปหมดเลยจ้ะบ่คิดว่าจะเจออุ้ยตีดีใจพี่น้องมึงดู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 คุณค่ะเต็มไปหมดเลยคุณนะมันขึ้นอยู่ตรงนี้นะพี่น้องนะพูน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 แห้งลายจ้ะลูกแกสิพิง
Ja.
เดี๋ยวเก็บจะเก็บนี่พูดซะยืนถ้าพูดซะเก็บเลยค่ะเก็บไปเยอะๆเก็บเลยจ้ะพี่น้องป้าดีใจคักโดดดองๆเลยตีไหมแต่ว่ามันอันพี่น้องเก็บมันมันมันแข็งจ้ะมันแข็งมันแข็งแต่ว่าเป็นอย่างเขาเก็บเอาจังสีเลยเนาะว้ายดีใจหายพี่น้องเลย <laughs> พอดีเลยตีมล่องรถพอแล้วตีเนี่ยมาเบิ่งตีว่าโอ๊ยแมนคักๆเด้อตีกัน เลย
Der, ja.
ยอมี
Kjempegod.
ยาชให้ชัมบะมียะ
Oi. Oi, oi, oi.
ยา บักหลายเลยจ้ะหูนะดันนัสตุยสะ
Ja.
หูพี่น้องเลยสะออนคัก
Mm.
อืม
Ja, ja. Oi,
ยะ
hele veien det der.
ยะยะเดี๋ยวชมไปมียะพี่น้อง
Oi.
หลายคักคัน
Forsiktig, her er det
ยะโอ้ยอากาศก็ปลุกเกดเดบีส้มดิสตุยเบิ่งนี่ต้นอันนี้ก็พองจ้ะต้นกุหลาบอุ้ยหลายคักพี่น้องซ้อนไหมค่ะมันยังดอกเอาไปเอาไปดองเนาะไปคั้นส้มเนาะค่ะเนาะเก็บเอาค่ะมันดึงบ่ได้ดอกพี่น้องหัวมันเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้รถพี่น้องโอ้ย <laughs> exciting <laughs> นี่แหละจ้ะเห็นบอกกระเทียมอันนั้นหอมปลาใบมันมันใบมันจะกลมๆด้วยจ้ะเด้อมันจะอ่ามันจะสักๆแน่จ้ะโอ้พี่น้องเอ้ย
Stor.
เอ้ยอุ้ยนี่เด็กหัวได้ชื่อเพียงเนี่ยเด้ออ่ะ
Ah.
อะไรลูกครับ
Jeg kan ikke.
หืม
Mamma?
ฮะ
Jeg ser
โอ้ยอย่าเข้ามาลูกอย่าเข้ามา หนูจะเอาอะไรมาให้หมามา อืมเอาอะไรให้หมามามันติดเดี๋ยวพึ่งจะพึ่ง อย่าพึ่ง อืม อืม ลาวเลยจ้ะอุ้ยนี่หัวมัน ใช่ป่ะแต่อยู่จากนี่ให้บอกหัวเพิ่น อืม อืม อืมสะออนพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู อืม ลาวปวดๆเลยจ้ะ แต่เพิ่นจะแข็งนะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ อืม นี่เราจ้ะบ่คิดบ่ฝันมันจะพอเนาะ ก็มาพอ <laughs> ลาวลวดๆเลยล่ะ เขาจะมาตกปลาค่ะเขาจะแล้วมาจอดอยู่นี่ ตีคัน เดี๋ยวตาเดี๋ยวเนี่ยมาพอดีหมอเจาะ หมอเจาะมาก ก็เลยว่ามันถ้ามันเป็นเป็นหญ้ามันก็จะว่าเป็นจังซี่เนาะตีว่าเนาะค่ะแรกๆเนาะ นี่เดี๋ยวจะ อยู่ข้างล่างนี่ก็แม่นจ้ะพี่น้อง นี่ข้างล่างนี่ก็แม่นอุ้ยนี่นี่นี่จิพิงโช ด้านนะด้านดิเฟนโชให้ นี่อันนั้นอันนี้อันนี้ห่อไอ้กระเทียมจ้ะ นี่อืม อืมสองดีสองตอนเลยค่ะที่จะเก็บไปน้ำที่เมื่อกี้ที่ว่าที่จะ อันเห็นแต่หอมเนาะค่ะกระเทียมปลาก็เห็นพี่น้อง แล้วกระเทียมปลาพันธุ์ใหญ่ค่ะ อันนี้กระเทียมปลาอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวไปเอากับตาตีก่อน
Uh, root also. We can take home.
ฮะ
Take left down also so you can take home as well.
ยะ โอ้ยดีใจพี่น้อง แต่ว่ามันยังน้อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดูและค่ะ ตี
I have father in
อืมตีจะเลือกเอาค่ะ ของปลาของฟรีค่ะพี่น้องไปเห็นเพื่อก็ตื่นเต้นล่ะค่ะเอา นี่ หัวก็ออกมานำ แถวนี้ พ่อใหญ่ว่ามัน มีผักที่บ้านที่มันบ่ค่อยมีเนาะค่ะ หลายเนาะ ก็เลยกันเลือกจะมานี่ค่ะ หมูตีแล้วบ่มักอันนี้แล้วมักหอมแล้วว่ะ ก็มักกระเทียม แต่มันก็แนมหญ้าเด้อพี่น้องเจ้าว่าหญ้าเจ้าว่าอิหยังนี่ค่ะนี่นี่นี่เห็นบ่ นี่ มันเลี้ยวยากอยู่จ้ะ
I have everywhere.
เดี๋ยวไม่มี เก็บพี่น้องเก็บ เก็บกันยาวๆเลยค่ะ ครั้งแรกตื่นเต้น ซ่อนหลายเนาะ นี่นี่เหยียบไปที่แรกแน่บ่เห็น ฮะ Mini, you see? We not can see because they นี่ค่ะเต็มอยู่พี่น้อง นี่ค่ะที่จะเลือกเอามันใหญ่ มันใหญ่มันใหญ่มองนี่ อืม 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 You have fish ไหม Them have fish. โอ้ หลายคัก จะสิเศร้าเอาหม้องใดพี่น้องจักหญ้าบัดที่นี่ มันแยกบ่ออกค่ะ จักหญ้าจัก กระเทียม อืม โซ เดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อน เดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อน นี่ ห้องนี้มันใหญ่แล้ว เห็นหอมก็โดดใส่หอม เลยจ้ะพี่ ที่บ่ได้เอามีดมา นี่เอาเนาะพี่น้องเนาะ มาเกี่ยวเอาไหมมาตัดเอาเลยไหมคะ อันไหนหญ้าอันไหนยุงพี่น้อง มันคือกันแถบัดนี้นี่ เขาเจ้าไปที่จากตีแล้วตีก็ยังงมเศร้าๆอยู่ในป่านี่แหละ ตกปลาอยู่เก็บไปอีกก่อนจ้ะ คันเวลาเขาเจ้าตกปลาแล้วพี่น้องเนาะ อืม มันก็คือหญ้าอีหลีล่ะค่ะ
Siktig, siktig, om ikke borti buskene.
ระวังมันดูด
Buskene ebba. Skal du, skal du se på buskene? Se her. Se mammaen din skal ha løk, mamma.
โอ้ โอ้ย เอา เอามา
Look.
เลิกยะฮะ <laughs> ไปให้ป๊าป๊า มันขนาดเลยจ้า สอนพี่น้อง หยุดบ่ได้จ้ะหยุดบ่ได้ <laughs> หมูตีแล้วกลับมาเก็บอีกคือกัน อืม
Ah.
เดี๋ยวเราสิไปต่อแล้วจ้ะ งามคักแล้วจ้ะ ดอกควันสิงโต กำลังออกใหม่ๆเลย หลายคัก ดอกควันสิงโต เก็บเอาดอกอันนี้เพิ่นไป อันนี้ก็ค่ะไปพัด ดอกตูมเพิ่นนี่ เก็บไปค่ะ เอาทุกอย่างจ้ะ ได้มาแล้วก็เอาทุกอย่าง ตอนนี้ก็เฮ็ดสลัดได้ เก็บตับๆเลยจ้ะ ม่วนขนาด กินได้ทั้งดอกทั้งใบ และราก ไปกับข้าวแลงเฮาค่ะหาข้าวเด็ดปลาเนาะ อืม โอ้มีฮอดหญ้าอันนั้น หญ้าตั๊กแตนพี่น้อง นะเก็บอันนี้ก็พาพี่น้องเก็บหญ้าตั๊กแตน จักหน่อยก่อนค่ะ รอเขาเจ้าเล่นอันนี้กัน นี่จ้ะหญ้าตั๊กแตนทริปนี้ก็สิไปแบบสบายๆเด้อจ้ะเด้อ เก็บเอาทุกอย่างที่เรากินได้ค่ะ ไปเฮ็ดเป็นสลัด เอา เอิ้นหาลูกหาเต้า สิพากันกลับแล้วค่ะคิดว่า
ครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ที่น้อง
ดีจ้ะ ชวนแม่พี่น้อง
Granvitaminer.
ตีจะเอาหอมมาให้เบิ่งจ้ะ
Nei, eller
หอมที่ตีเก็บมา
Ja.
พี่
Jeg må ha bare én sixpack med
<laughs> แล้วก็ได้ไวเออร์วีดมานำค่ะเดี๋ยวตีจะมาทำความสะอาด
Nei, det det er heller ikke.
อันนี้ได้ อันนี้นำค่ะ กระเทียมมานำจ้ะ มันอยู่ร่วมกันแต่กระเทียมกับบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
Den
กระเทียมปลา
den kvite kvita noen, dem blir så mange.
ค่ะ แล้วเราสิมาทำความสะอาด
Den,
เขา
men jeg kjøpte jeg visste jordbrukspoliti, men den det er jammen så gull
ยามมันไปถึงบ้านมันถึงจะบ่ต้องมาทำความสะอาดอีกเนาะจ้ะเนาะ
gullfarge. Med gullfarge.
เด็กน้อยย่างเบิ่งหอย
Nå
ค่ะ
sendte jeg ned i fjæra, så det kan ikke grabba. Men nå skal støvlene, sa jeg.
เดี๋ยวจักหน่อยน้ำลงประมาณอีก สองชั่วโมงค่ะ
Nei da.
น้ำลงแล้วตีพาพี่น้องไปเก็บหอยแครงเนาะ ค่ะเนาะ
Nå er sønnen din på vei til å bli bløt i støvlene, ser jeg.
มันดูสนี่จ้ะ มันมีหัวนำเลยค่ะพี่น้อง
Ser du noe, Magnus? Jeg tror den er litt skjell, han inni fjæra.
หัวมันแห่ง หัวมันกับหัวอ่ากระเทียมปลา
Ja, der er den.
หัวหอมเนี่ยค่ะ มันคนละอย่างกันเลยจ้ะ นี่ <laughs> เดี๋ยวตีลองเก็บให้น้ำเตอจ้ะเด้ออยู่วะ
Mm.
นี่ ตีจะเอาไปอัน
Takk. Robert.
ใบมันจะ
Løk.
ใบมันจะแข็งเลยค่ะพี่ น้อง ใบมันจะแข็ง
Ja, det kan jo plante.
Mm? Ja, ja, derfor jeg sa
ที่แรกตีว่ามันหญ้าเนาะจ้ะเนาะ
Men de blir trærete.
เดี๋ยวที่นี่ตีก็เลยลงรถไปตีก็เลยไป
Strandløk, strandløken blir trærete.
เช่าดมเบิงอ่ะนะ ที่ใดๆเป็น หอมบู๊
Det her må jo plante du kjenner.
ตีดีใจว่าสันตีนำมาโดนแล้วค่ะ
Ja, de skal det.
ก้าน มันจะแข็งค่ะ
Jo, det er bare én.
Du ser de blir sånn rein og fin når de
นี่ให้
mm.
เอาไปดองเนาะ
Ja, det er to løker her.
Ja.
เอาไปดอง
Skal ha løk og Magnus? Mm?
หอมปลาจ้ะ อ่า สแตน ว่าเห็ดนะ สแตน เลิกอะไร
Strandløk.
สแตนเลิก
Strand mean beach.
อ๋อ
Beach home.
หอมบีด หอมทะเล
No, home beach, oh, sorry.
หอมทะเล <laughs> เอามันดูดไปไหนลูก
Hei, hei.
มันดูด
In London now. Skal du ta av deg litt klær, jeg vant det?
You warm? No, you want to friend to play with.
Nei, but they <laughs> come take him home, his friend.
Yeah. มันแข็งขึ้นหญ้าเนี่ยจ้ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะค่ะ นี่เนาะ
Satt seg ned i fjæra, sønnen din, da.
นี่กะ
Hvordan en var min, og hvordan en var din? Eller
Begge mine, begge mine.
อื มอันนี้ค่ะ
OK, da.
มันมี มันมีอันนั้น นำค่ะ
You want beer? You want your beer now?
ยอ ยอแนวแนวแนวเฟลอมันมีอันนั้นนำนี่นี่
Hmm?
<laughs> เลย
Yeah.
เฮ้ย
Oi.
<laughs>
Choktikap.
ฝรั่ง holiday ค่ะ อากาศมันดีจ้ะ แต่ว่ามีลมอยู่
By Sam เดี๋ยว
บ่ายสามแล้ว
<laughs> Det betyr klokka tre på ettermiddagen.
Ja.
นี่ค่ะบุ้ยหัวมันเนาะเนี่ยมือดีก็คือหญ้าแหละจ้ะ ใบมันจะบ่คือต้นหอมเลยพี่น้อง มันจะ
Jeg er flink til å leke med noen dem.
อืม
Ja.
มันจะคล้ายๆหญ้าไหมค่ะ
Han er veldig flink, synes jeg.
มันจะใบจะไปแบบใบมันจะ
Og matveien er jo helt enestående.
บ่ได้กลม บ่ได้กลมเลยเนาะ
At ikke maken.
มันจะมีแบบว่า
Ikke fins.
เอ่อ ใบครึ่งเสี้ยวเนี่ย จ้ะ
Jeg velger sjøl.
Ja.
คล้ายๆใบกระเทียมป่า แต่ว่า เอ่อ จะมีความกลมกว่ากระเทียมป่าเนาะจ้ะ ถ้ามันดูดม่วน
<laughs>
อืม
Big mountain here, go up and down.
อืม อืม อันนี้บ่ได้ตั้งใจสิถอนอันนั้นหัวมานำดอกจ้ะ พอดีดึงมันก็หลุดมา
Det er ikke noe djupt borti dem der, du sjø.
นำเนาะ
Nei.
For de kommer bort på det vannet. Det er ikke, det er ikke
พี่น้องไปเฮ็ดหยังกินค่ะ อันนั้นหอมป่านี่แหม
Så bare
เอ้ย เออ หอมป่าเนาะหอมทะเลนี่เนาะ
blafrer litt i fjæra. Det går det et vindu snart.
อยู่บ้านตีก็มีแต่ให้คนละพันธุ์นะคะ อันนั้นเป็นพันธุ์อีกอย่างหนึ่งเนาะ ที่ตี ปลูกไว้นะคะ
Der ser du
หลายเลยแหละอยู่บ้านน่ะ
lys, lysventiler, vet du,
ใบมันจะบ่เป็น แบบนี้จ้ะ
i taket.
Ja.
ใบมันจะกลมเหมือนเหมือนเหมือนหอมเลย อันนี้เป็นหอมแบบว่า ใบเหมือนหญ้านะพี่น้อง ไป ใบหอมแต่ว่าเหมือนหญ้า
Jeg har lagt eh, eh,
มันจะมาขึ้นอยู่ในโขดหินเนาะค่ะ
terrassebord som tak.
โขดหินเนาะ
Jeg bruker jo eh, den derre Sibirfurua, vet du.
Ja, den er
Den kan du behandle hvis du vil, men det er jo ikke nødvendig.
ตี ได้มัน บ่หลายปานใดเด้อค่ะ
Den står jo i seksti år.
เดี๋ยวคลิปทยอยลง
Ja, minst.
ให้
For den er så full av kvaler at det
มื้อนี้ นี่ค่ะ ได้มาส่ำนี้เองค่ะ
Se nå, ja. Nå skal han vei og fylle opp støvlene sine, August.
นี่ ได้มาบ่หลายจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ไวเออร์วีดค่ะ
Jeg liker at du tar av støvlene, sier jeg, for å vasse.
เอากุด
August, he go boot outside, and now Mika go also, and they come back.
And blood
And telle inside boot.
อืม
<laughs> Bløt.
เปียก
Ser ut som det er bløt allerede, sønnen din, for han begynner å gå sånn. Jeg tenker på at det er vondt å gå. Ja, han er bløt. Pappa har, har vann i, i støvla, han.
หมูตีแล้วไปนอนละค่ะ เราง่วง เสียงเล็กน้อย อ่ะ เอามาให้เบิ่งซื่อดอกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวตีสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คนจะเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก คิดว่าจะไปเฮ็ดกับข้าวระวังตกนะ